พี่อ่อนมีอยู่บ่
ไม่จำเป็นได้อ่อนบอนก็ต้องเอาแล้วเอาเลยล่ะ
กินบ่
เอามันมุนๆเลยเด้อ
ครับ
แก้วบ่มีเด้อ
มาแต่เดี๋ยวผมไปลกข้างไทยก่อน
เออ
มาใส่ก่อน
มาสิกิโลละ
เอนี่ถุงบ่นี่
เออ ฮะ
ถุงมีอยู่บ่
ถุงให้ยัง
ถุงยางอนามัย
เฮ้ยมันไม่รอดแล้วนั่น
ไอ้อยากจะไปสีคุ้ยเขาซะหรอก มันก็ได้ห้อยด้วย
มึงแน่แหละพี่น้องลูกจะได้สวัสดิ์พ่อไปหาตีคุ้ย กูบ่สีเด้อคุ้ยกูจะไปหาตีวัวบุญ กูว่าใจเพิ่มซาแล้วนะ
หลังจากได้ไข่กับตะคามา
คากับตะไคร้
ข้าวตะไคร้มาเข้ากระเสียไปซอยพี่น้องครับซอยแบบตำครับผม หลังจากที่ได้ค่าตะไคร้มาเฮ้ากะเสียวมาซอยพี่น้องครับบรรยากาศของทงไฮทงหน้าบ้านเฮ้ามือนี่นะครับพอยังงาคืนอยากกินสมพี่น้องเอ้ยนะครับผม เฮ้าคือบ่ขึ้นหมกม่วงแม่ล่ามาแล้วเหรอ
อันนี้ครับ
สมด้วยล่ะ
ม่วง
อืม
มันก็ที่ห้างยากได้เล็กน้อยได้พี่
เอ
แม่นะครับ
อืมจะปอง
ครับ
ผู้เจ้าตัวน้อยคือได้ง่ายเด้อ คือเอาบักเดือตัวนี้น่ะล่ะนี่นี่มานี่ พี่น้องครับบักเดือพี่น้องบักเดือ
ให้ ให้ให้ผมนี่วะครับ
เออนี่บักเดือเห็นบ่ นะฮะไอ้เนี่ยปองเกิดบักเดือพี่น้องครับผมนะแค่นั้นอาจารย์
ใช่แล้วครับ
ไม่ยังพอ
เออ
ไม่ยังอยู่นี่
ว่ากูหิวให้ควายเฮ็ดซอยควายเฮ็ดซอย
ฮะ
อยาก
บ่อยนะบ่ยากหรอกบ่ยากบ่ยาก
บ่เว้ยควายเฮ็ดกันจังเร็ว
เอาสันนี่ตัวพี่หรือเตาพี่ขา เอาพี่ขาเอา
มามามาเอา
เปิดของใหญ่บ่มีบ่อย่างนี้
ฮะ
ของใหญ่บ่มีสิ
เว้ยไผล่ะซื้อคกอันนี้มาซ้ำนี่
มันคนตำหมากเด้อ
อ้าว น้อย
เรามีเขาผมมีเขาคกหน่อยเนาะพอเนาะ
เออหน่อยก็น้อยแน่นในตัว
เออพี่น้องครับหน่อยเนี่ยใน นะฮะมือนี้ป๋างาลงมือเองครับ โอ้จัดปองกำลังซอยฮะบรรยากาศ
เออเร็วๆลูกน้ำย่าใหญ่
ครับครับครับ
น้ำย่าใหญ่บ่
น้ำย่าใหญ่
หลังจากที่ซอยแล้วพี่น้องครับอย่าแห้งมาพอ
อยาก
โอ้ไปเลยพอต้อม
ครับครับ
เมื่อเราไป
โอ้ย ซอยซอยกัน
มาแล้วเจอเกลือ มามามาพ่อตำไปพ่อตำ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอันนี้ก็จะไม่จะแย่งเขาเขาจะสู้กินดอก
เอามันบ่ถือใจมันบ่ลั่นใจ
เฮ้ย
มันบ่ทันใจ
โอ้ย มาสมาขอจะตำไป เบิ้ง
ไป
ลงไปอีก
ไป ยายโคกแตกเด้อ ยายโคกแตกเลย
โอ้ย
ไปเนี่ยเพื่อน
โอ้
ทุกสิตามจะคนเดียวนี่
ตามช่วยกัน
ทำใจกันจังเลยเว้ย
ตามสามัคคี
ไปเลยไป เฮ้ย
บ่เป็นตาแล้วดอกเอ้ย เว้ย
บ่เป็นตาได้กิน
มันนี่ของจะรวยกว่าเดี๋ยวนี้
เกี่ยงกันอยู่มาเนี่ย
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดให้เป็นที่ยังมีแห้งเลยเฮ็ดแห้งเลยไม่ต้องเรื่องเลยแม่
น้ำลายย่อยโอ้ย
เออ
น้ำลายย่อยเรา
แล้วมันอยาก
มันจำควายใครจะเดี๋ยวมึงเลยนะ
เอ้ยเราบ่อยากจะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เรียบร้อย
มึงเฮ็ดหยัง ทำ
พอบ่ได้กิน
โอ้ยกูเมื่อยแล้วบาด กูเมื่อยแล้ว บ่ได้สแตกแล้วกูโคกแตกแล้วกูว่าวแล้ว โอ้ย มึงมาทำเงี้ยทำแห้งแต่ละ
มาเลย
โอ้ย
แหลกว่ามาเนี่ย แหลกก็ว่าดีแหลกก็โคก
มึงว่ามันยังเกิดขึ้นนั่น
พอ ว่ามันบ่ได้มันบ่ได้แตกย้อนย้อนย้อนข่อยตำดอก ข่อยว่าของมันเผ็ด ของมันเผ็ด
โคกคนเผ็ด
อืม
เอาโคกเผ็ดเป็นอยู่
เป็น
โอ้ย มันเราปากบานแม่นบ่โคกเผ็ดเหรอ
อืม
โอ้ยว่าไป
ลาไป แตกที่ไหนพี่น้อง ที่ไหนบาทนี่
ไม่ใช่งานตำอีก ไม่ใช่งานตำอีก
เฮ้ย
มานี่
เฮ้ยแล้วพ่อบัดนี้พ่อ
กูสิ ตามเอง
แต่นั้นมันแตกเรา
แตกกระยา
เสียดายเว้ย
โอ้ยมึงนี่เนาะ
มันแรงเราตัวทำไมมา แค่ได้บาทเอาเบอร์สิเตีย
เอามือจังสิมึงจับ
โอ้ยจะจับมือคอยตัวเมื่อคอยพูดอะไรไหน ใส่มาดิใส่ มานี่ เออเนี่ยปลูกเขาจะคนเอา
เอา
เออจับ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 โอ้สมอยากดิพี่น้อง
กระโพดกระโพดเออ
ให้คอยตำซอยอีกบ่
บอก กูเช็ดเองมันนี่
เอาขึ้นมาสั่น
มันโคกที่แตกอีกมันมันมีเนื้อต่ำไหน มันมีเนื้อต่ำ
โอ้
โอ้ยยำเขายิงปูน
มันคอยจะตำซอยนี่
เงี้ยแตกเลย
คอยจะจมเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาบอกสมองเราเรื่อง
พอเอาหูละ เจ้าเฮ็ดซะ
เฮ็ดมาได้แล้วบาดกูบอก
เจ้าตำ ให้เจ้าตำมาดิ เจ้าตำซะพอให้เจ้าตำมาละ เอานี่เจ้าตำรถ
โอ้ยรอลูกใส่จับ กูจะทำแบบจะขาคกแตกนี่ละ
เอาเอาที่ฟ้าไปใส่กัน
เงี้ยลูกเพื่อน
เอาสั่นเอาใส่นี่ เอาใส่หรอพ่อตำแบบจะทากรรม
จะท่ากำ
โ
โอ้ยเออตั้งสีละลูกเอาเอามาไว้ มึงใหญ่มันกินน้ำเด้อ
แม่น
มันเห็นพวกกูแตกละ
เมื่อยบ่พอ
เอ๊ะ
เมื่อยบ่
เมื่อกูก็มาไม่กำ
เอาเอาผงมาเอาผงมา
ปรุงด้วยบ่
ผงเลย
คอยตำช่วยอยู่บ่
บ่
แดกกันละแดกข้อโคก
เอามา
เอาเอาใส่
แดกข้อโคกเลย
จานไป
จะได้
เออเอาเครื่องปรุงใส่
โอ้ยอะไร
เอาเอาเครื่องปรุงใส่ไม่พอ
ไอ้มึงก็ยาวอ๋อเอาใส่ไว้โว้ย ก็ยังบ้ายังบ้าแล้วกันต้องสู้นี่เนาะ
ยังปรุงอยู่บ่
เอาเครื่องปรุงใส่ เครื่องวะเครื่องวะ
เครื่อง
เอา
เอาตำก็มา เครื่องบ่เอา
เครื่องเครื่อง
เอาเอาเครื่องเครื่อง ไม่ยังพอเจ้าเคยหนาศูนย์หรือเปล่า
มึงชัวร์ไหมยัง
ยัง
ชัวร์ไหมยัง
ให้ขึ้นมา
เดี๋ยวอย่า
ชัวร์ไหมยังนี่
เจ้าอยากให้มันเอาไปยังดิ
กูก็อยากตัว กูอยากกูสู้ตาหามันทำบ่
ศูนย์บ่ดิ
ศูนย์นี่นี่ มันก็ศูนย์แต่เนาะเอ็ดโคกกูแตกเบิด ลูกง้มหมาดิกูว่ากูจะไม่หัวซาแล้วนะ